สวัสดีครับบ้านรักเกษตรนะครับ ผักสวนครัวที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีกับสีสันที่จัดจ้านและรสชาติที่เผ็ดร้อนคู่ครัวไทยอย่างพริก เป็นสมุนไพรยอดนิยมที่ใช้ในการประกอบอาหารและนิยมปลูกกันทั่วบ้านนะครับ ซึ่งสายพันธุ์ของพริกนะครับมีหลากหลายสายพันธุ์ที่ปลูกกันนะครับ วันนี้บ้านรักเกษตรจะพาท่านผู้ชมมาพบกับ 6 สายพันธุ์พริกยอดนิยมที่ตลาดมีความต้องการมากราคาสูง รายละเอียดเป็นไงเดี๋ยวเราไปติดตามในบ้านรักเกษตร episode นี้กันเลยครับผม ปลูกพริกต้องรู้พริก 6 สายพันธุ์ราคาดีตลาดมีความต้องการสูง ครับเริ่มจากพริกสายพันธุ์ที่ 6 นะครับ นั่นก็คือพริกหยวก พริกหยวกเป็นไม้ทรงพุ่มสูงประมาณ 1-2 ฟุต แตกกิ่งก้านมาก เป็นพืชฤดูเดียว ใบเป็นใบเดี่ยว ดอกเป็นดอกเดี่ยว ออกดอกตรงซอกใบ รูปร่างผลยาว ปลายเรียว ผลจะห้อยลง มีสีเหลืองอมเขียว เมื่อแก่ก็จะเป็นสีส้มหรือสีแดง เริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เมื่ออายุ 70-80 วันหลังจากหยอดเมล็ดนะครับ ซึ่งสามารถเก็บผลผลิตได้ 3-4 เดือนเลยทีเดียว ครับในส่วนของราคาของพริกหยวกตอนนี้นะครับอยู่ที่ 30 บาทถึง 40 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ซึ่งกราฟที่เห็นด้านล่างนะครับก็จะเห็นว่าราคาของพริกหยวก จาก 1 ปีย้อนหลังจนถึงปัจจุบันนะครับ ซึ่งจะเฉลี่ยอยู่ที่ 40 บาทกิโลกรัมนะครับ มาถึงพริกสายพันธุ์ที่ 5 นะครับ นั่นก็คือพริกจินดา พริกจินดาจัดอยู่ในกลุ่มของพริกขี้หนูผลใหญ่ ใช้ทั้งในรูปพริกแห้ง พริกสด และซอสพริก ผลดิบมีสีเขียวแก่ ผลสุกมีสีแดงเข้มนะครับ พริกจินดาเป็นพืชทรงพุ่มนะครับ กว้างประมาณ 50-60 เซนติเมตร ต้นสูงประมาณ 45-60 เซนติเมตร สามารถปลูกได้ตลอดทั้งปี เจริญเติบโตได้ดีนะครับ และก็ทนต่อโรค อายุเก็บเกี่ยวหลังจากย้ายต้นกล้าประมาณ 90 วัน สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นานถึง 60-90 วันเลยทีเดียวนะครับ ครับมาดูในส่วนของราคาพริกจินดานะครับ จาก 1 ปีย้อนหลังจนถึงปัจจุบันนะครับ เฉลี่ยอยู่ที่ 50-80 บาทนะครับ ต่อกิโลกรัมนะครับ มาถึงพริกสายพันธุ์ที่ 4 นะครับ นั่นก็คือพริกชี้ฟ้านะครับ พริกชี้ฟ้าเป็นไม้ล้มลุกสูง 0.5 ถึง 1.5 เมตรนะครับ ลักษณะผลของพริกชี้ฟ้าจะเป็นรูปทรงกระบอกยาวปลายเรียวแหลมนะครับ แล้วก็มีโค้งงอ ยาวประมาณ 6-9 เซนติเมตรนะครับ ผิวเป็นมันสีเขียวเมื่อสุกก็จะเป็นสีแดงหรือสีเหลืองนะครับ พริกชี้ฟ้าจะเริ่มให้ผลผลิตหลังจากที่ย้ายต้นกล้าประมาณ 2 เดือนนะครับ และสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตจนถึงอายุ 7-8 เดือนเลยทีเดียวนะครับ ครับมาดูในส่วนของราคาของพริกชี้ฟ้านะครับ ย้อนหลัง 1 ปีจนถึงปัจจุบันนะครับ เฉลี่ยอยู่ที่ 65-70 บาทต่อกิโลกรัมเลยทีเดียวนะครับ มาถึงพริกสายพันธุ์ที่ 3 นะครับ นั่นก็คือพริกกะเหรี่ยงนะครับ ลักษณะเด่นของพริกกะเหรี่ยงก็คือมีความทนต่อสภาพแวดล้อม ทนต่อสภาวะอากาศ ทนต่อโรคแมลง ลำต้นใหญ่ มีการแตกแขนงดีนะครับ สามารถให้ผลผลิตติดต่อกันต่อเนื่องนะครับ เป็นระยะเวลานาน นิยมทำเป็นพริกตากแห้งก็ดีนะครับ หรือพริกสดก็มีคุณภาพนะครับ อีกทั้งมีความเผ็ดและกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ประจำพันธุ์นะครับ ครับมาดูในส่วนของราคาของพริกกะเหรี่ยงนะครับ จะเฉลี่ยอยู่ที่ 150 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ก็ถือว่าสูงเลยทีเดียวนะครับ มาถึงพริกสายพันธุ์ที่ 2 นะครับ นั่นก็คือพริกขี้หนูสวน เป็นไม้พุ่มตั้งตรงสูงประมาณ 1-4 ฟุต เป็นพืชใบเดี่ยวนะครับ ผลส่วนมากจะมีขนาดเล็กนะครับ แต่มีรสเผ็ดมาก สภาพอากาศและอุณหภูมิแต่ละพื้นที่จะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของรสชาติความเผ็ดของพริกได้นะครับ ปัจจุบันนะครับ นอกจากสายพันธุ์พื้นเมืองแล้วยังมีการพัฒนาสายพันธุ์เป็นลูกผสมต่างๆออกมากมายนะครับ สำหรับอายุการเก็บเกี่ยวนะครับ เริ่มเก็บเกี่ยวได้ตั้งแต่อายุ 65-90 วันนะครับ และสามารถเก็บเกี่ยวได้นานถึง 6 เดือนเลยทีเดียวนะครับสำหรับพริกขี้หนูสวนนะครับ ครับมาดูในส่วนของราคาของพริกขี้หนูสวนนะครับ เฉลี่ยนะครับอยู่ที่ 100 ถึง 180 บาทต่อกิโลกรัมเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นพริกที่ราคาสูงมากๆเลยทีเดียวนะครับ มาถึงพริกสายพันธุ์ที่ 1 นะครับ นั่นก็คือพริกเหลืองนะครับ พริกเหลืองเป็นหนึ่งในกลุ่มของพริกใหญ่ มีความต้องการบริโภคพริกเหลืองของคนไทยนั้นมีความต้องการต่อเนื่องนะครับ เนื่องจากพริกเหลืองเมื่อนำมาประกอบอาหารจะได้สีสันและรสชาติที่หอมเฉพาะตัว ในบางช่วงนะครับพริกเหลืองมีวางขายในท้องตลาดสูงถึงกิโลกรัมละ 100 ถึง 300 บาทเลยทีเดียวนะครับ สำหรับพริกเหลืองนะครับ สามารถเก็บเกี่ยวได้หลังจากย้ายต้นกล้าประมาณ 80-90 วันนะครับ มาดูราคาในส่วนของพริกเหลืองนะครับ ราคาตั้งแต่ 1 ปีย้อนหลังจนถึงปัจจุบันนะครับ เฉลี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละ 100 ถึง 140 บาทนะครับ บางช่วงอาจถึง 300 บาทเลยทีเดียวนะครับ ต่อกิโลกรัมนะครับ ในส่วนของราคาพริกนะครับ ก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนตามกลไกตลาดนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมบ้านรักเกษตรสำหรับ episode นี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่สำหรับ episode ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับผม
ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ จากบ้านรักเกษตรค่ะ